อ่ะ สวัสดีคุณแม่นันหน่อยค่ะ พ่อควานสวัสดีค่ะ พ่อนันสวัสดีแม่นันด้วยค่ะ ครับผม ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับนะคะ นี่ค่ากับข้าว แล้วก็นี่ค่านมหนูจ๋าด้วยนะคะ ที่คุณแม่มอบให้นะคะ แล้วก็เลยได้เป็นเนื้อนะคะ พ่อควานบอกว่า โอ้ย อยากกินซอยจุเนาะค่ะเนาะ ก็เลยจัดมาเลยนะคะ แล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะแม่ๆ ก็มาทานนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายเลย โอ้ย ช่วยเบิ่งนะพ่อควาน โอ้ย โอ้ยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะแม่ เอาพ่ออวยพรให้แม่นันหน่อยแล้วพ่ออ่ะ
ครับ ขอบคุณแม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คุณแม่อยู่กับลูกกับหลานไปนานเด้อครับ อยู่กับลูกศิษย์นานๆ ครับผมครับ
อ่ะ ขอบคุณแม่นันหน่อยค่ะลูก นมหนูจ๋ามาแล้ว หนูจ๋าทานไหมคะ อ่ะ นั่งลงสวยๆ ค่ะลูก Action one two three ขอบคุณค่ะสวยๆ ก่อน เสียงด้วยค่ะลูก เสียงค่ะ ควักโชคควักลาภด้วยลูก อ่ะ ควักโชคควักลาภให้อาจารย์แม่มันหมานะคะ วันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจ๋าจะกินนมหม่ำๆ นะคะ มาแล้ว อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน นมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจ๋ากินนมหม่ำๆ เนาะนะคะ ขอบคุณอาจารย์แม่นันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องกัดให้ก่อนไง กัด โอ้ โอเค กัดได้ไหม ตัดไม่ได้ เดี๋ยวมันตัดก่อนพ่อ ตัดไม่ได้ลูก เอากรรไกรตัดให้ ใส่ขวดมา แม่จ๋าต้องมีกรรไกรเหรอลูก เอาใจเย็นๆ ก่อนลูก ใจเย็นๆ น้องดูดเอาเลย เดี๋ยวแม่จ๋าให้กินนะลูกเนาะ กินนะ
โอ้ย
นี่เดี๋ยวคุณตานันตักให้ อ่ะ เอาลูก อ่ะ นี่ของหนูอยู่นี่ลูก มัมมัมก่อนค่ะ มัมมัมก่อนค่ะ เอาลูก อ่ะ มาทางนี้ มาทางนี้
กัดขาดได้เป็นบ่นะ ไม่ไหน
จ้ะ เขาดูจ้ะ เออ ตาป้อนไหม
ตาจะกลัวอะไร มันไม่ใจร้าย ดูดแล้วไม่ช่าง มันเอาไปอีกเนี่ย
อร่อย อร่อยลูก นี่จ๋าอร่อย ตัดใหญ่ๆ เลยนะคะ คุณแม่ขา ตัดใหญ่ๆ ให้เลยค่ะ
ไม่ต้องดูดแล้ว
ไม่ต้องดูดแล้ว เทเลยค่ะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย โอเค หนูเก่งมากลูก หนูเก่งมากเลยค่ะ ให้เติมพลังแล้ว อาจารย์แม่ขาลูกสาว อ่ะ ควักสวยๆ ควักสวยๆ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เต้นหน่อย เต้นหน่อย เต้นโชว์หน่อย เต้น เต้น ตึง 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 ขอบคุณค่ะสวยๆ thank you บังเสานะคะแม่ บังทำไมวะ อร่อยจังเลย หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมา ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ขอบคุณที่เมตตาหนูจ๋านะคะ หนูจ๋าได้ทานแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ
โอ้ย มาให้ตาป้อนเลย ตาป้อนเด้อ
โชคดีมีชัยเด้อลูกเด้อ หมดแล้ว
เก่งมาก เก่งมาก
เก่งลูกเก่ง จำเด้อลูกจำเด้อ ขอบคุณค่ะสวยๆ กับลูกอ่ะ
ขอบคุณ
หมดแล้ว ขอบคุณค่ะก่อน thank you thank you ค่ะ thank you ค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
โอ้ จะหลับเลยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ